นี่จะเห็นได้ว่าข้างหลังมันเป็นอย่างนี้นะ โอเค ตอนนี้อยู่ถนน 79 นะครับ แล้วเดี๋ยวก็ บ้านผมอยู่ 76 เนาะ บ้านป้าแมวอยู่ 80 ก็ไม่ไกลกันเลย โอ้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  เดินมาตรงนี้ นี่ไฟอะไรนะไฟเขียวเรา โอเค งั้นแค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวเราจะมาดูวันนี้นะครับ เดินมาถนน 78 ก็จะเจอสนามเด็กเล่น เต็มเลยมีคนมาเล่นกัน <laughs> แล้วก็มีรถขายไอติม ด้วย มาตอนที่ถ่ายวิดีโอตอนนี้ก็น่าจะประมาณ 6:30 นะครับ แต่ตอนนี้พระอาทิตย์ จะ ดับลงตอนประมาณ สองทุ่มครึ่ง พระอาทิตย์ถึงจะ ลับขอบฟ้า ฉะนั้นก็อีก 2 ชั่วโมงพระอาทิตย์ถึงจะลับขอบฟ้า นี่ก็ถนน 77 แล้ว อีกหนึ่งบล็อกก็จะเป็นบ้านผมแล้ว โอ้ลมดีมาก 77 แล้วครับ ข้างออกไปก็จะเป็นถนน ข้างหน้าก็จะเป็นถนนบ้านผมแล้ว ตอนนี้เขาปิดถนนแล้วเนาะ ให้คนได้ออกมาเดินเล่นกัน แค่นี้ดีกว่า